สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะบอกถึงวิธีการที่เราจะไม่โชว์สินค้าของเรานะคะ บนหน้าร้านของเราใน Shopee นะคะ หรือว่าเราจะทำยังไงที่เราจะไปตั้งสต็อกให้เป็นสินค้าหมดนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยค่ะ ให้เราเข้ามาที่เว็บไซต์ Shopee นะคะ จากนั้นคลิกไปที่ปุ่ม Seller Center มุมบนซ้ายมือได้เลยค่ะ จากนั้นพอเข้าหน้า Seller Center นะคะ ก็ให้เรานะคะ สังเกตเมนูด้านซ้ายมือเลยค่ะ แล้วก็คลิกไปที่หัวข้อสินค้าของฉันค่ะ พอเราเข้ามาที่หน้าสินค้าของฉันนะคะ ก็ให้เราไปที่สินค้าของเราที่เรานะคะ อยากจะตั้งเป็นแบบสินค้าหมด หรือว่าอยากจะปรับสต็อกให้เป็นศูนย์ สมมติว่าเหมือนแบบของที่ร้านเราเหมือนแบบมีไม่พอของหมดแล้ว แล้วแต่ว่าเรายังใส่สต็อกคาไว้อยู่ที่ในร้าน Shopee เราจะแก้ไขยังไงให้เป็นสินค้าหมดนะคะ ก็คลิกที่ปุ่มแก้ไขนะคะ แล้วก็เข้ามาตรงรายละเอียดตรงนี้นะคะ แล้วก็ปรับจากสต็อก สิบห้า ชิ้นนะคะ ก็ปรับให้เหลือเป็นเลขศูนย์ได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะก็เลื่อนลงมาล่างสุดเลยค่ะ พอเลื่อนลงมาที่ล่างสุดเสร็จนะคะ ก็ให้คลิกที่ปุ่มอัปเดตค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการตั้งค่าให้เป็นสินค้าหมด ซึ่งสินค้าหมดตรงนี้นะคะ เขาจะยังแสดงอยู่ที่หน้าร้านของเรา ซึ่งลูกค้าเวลากดเข้ามาดู ก็จะเห็นเป็นสินค้าหมดนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเรานะคะไม่อยากให้ลูกค้าเห็นสินค้าอันนี้อีกต่อไป หรือว่า หรือว่าเรานะคะไม่อยากจะโชว์สินค้าของเรานะคะ อยู่บนร้านของเราใน Shopee นะคะ เราจะทำยังไงนะคะ ก็ให้เรานะคะ คลิกไปที่ปุ่มเพิ่มเติมตรงนี้ได้เลยค่ะ พอเราคลิกไปที่ปุ่มเพิ่มเติมนะคะ เขาก็จะขึ้นตัวเลือกมาให้เราเลือกถึงสี่ตัวเลือกนะคะ ทีนี้นะคะเราจะเราจะไม่โชว์สินค้าของเราบนร้าน Shopee เนาะ เราก็จะคลิกไปที่ตัวเลือกไม่แสดงค่ะ จากนั้นเขาก็จะถามความแน่ใจนะคะ ให้เรากดปุ่มยืนยันค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการตั้งไม่แสดงสินค้านะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ ลูกค้าจะไม่เห็นสินค้าชิ้นนี้ในร้านของเราเลยนะคะ แล้วก็จะขึ้นแถบเทาๆตรงนี้ก็คือคำว่าไม่แสดงนะคะ อยู่ที่สินค้าของฉันด้วยนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเรานะคะ อยากจะเผยแพร่สินค้าชิ้นนี้ เราอยากจะขายเราพร้อมที่จะขายแล้วนะคะ หรือว่าอยากจะโชว์สินค้าชิ้นนี้ที่ร้านของเรา ก็ให้มากดที่ปุ่มเพิ่มเติมที่สินค้านั้นนะคะ แล้วก็กดปุ่มเผยแพร่ตรงนี้ได้เลยค่ะ พอเรากดปุ่มเผยแพร่ไปแล้วนะคะ สินค้านะคะก็จะขึ้นโชว์ที่หน้าร้านของเราใน Shopee ตามปกติ แล้วก็ลูกค้าก็สามารถกดสั่งซื้อได้ตามปกติเช่นกันค่ะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ